ทีนี้นอกจากบิ๊กโจ๊กแล้วเนี่ยนะคะบิ๊กต่อก็เช่นเดียวกันค่ะนักข่าวก็ไปถามบิ๊กต่อหลังจากที่มีคำสั่งเด้งซึ่งจริงๆในเอกสารที่เดียนอ่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมาในช่วงเย็นๆนะคะ มันถึงมีรายละเอียดเพราะว่าตอนให้สัมภาษณ์ของทั้งสองท่านเนี่ยหนังสือมันยังไม่ออกว่าสาเหตุของการสั่งเด้งหกสิบวันของทั้งสองท่านคืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสองท่านก็เลยไม่แน่ใจว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงจะสั่งเด้งไปที่ไหนยังไงกี่วันอะไรยังไงแต่ว่าหนังสือเนี่ยมันออกมาในตอนเย็นทีนี้มาดูทางบิ๊กต่อกันบ้างบิ๊กต่อก็พูดเหมือนกันบอกว่าเมื่อเช้าที่ไปคุยกับนายกเมื่อวานเนี่ยนะคะไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไรเลยค่ะและตนเองก็ไม่เคยมองเป็นภาพลบด้วยนะคะแล้วนักข่าวก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยไหม ในการย้ายผบตร กับรองผบตรนะคะบิ๊กต่อก็บอกว่าก็ตนเองก็จะได้พักแล้วก็สบายใจอย่างน้อยก็จะได้พักสมองเพราะเบื่อการมองภาพความขัดแย้งนะคะไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวไม่ได้ท้อแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเดี๋ยวไปฟังเสียงของผบตรค่ะ
สือในเรื่องของคำสั่งให้ท่าน
พี่พี่พี่เห็นแล้วว่าตอนตอนกลับเข้ามาพี่พี่เห็นแล้วนะครับก็ ก็รับตามคำสั่งครับท่านท่านนายกสั่งการเราก็ในฐานะท่านเป็นผู้บริหารพี่พี่ไม่ได้ไม่พี่ก็ทำตามคำสั่งเท่านั้นเองพรุ่งนี้พี่ก็ไปทำงานที่สำนักนโยบายรายงานตัวนะครับ
มีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่านครับ
มีผลตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบวันนี้ครับ
ด้วยความเคารพว่าที่ไปคุยเมื่อเช้ากับท่านนายกเนี่ยมีการส่งสัญญาณหรือว่ามีการส่งซิกอะไรในทางที่เป็นลบไหมครับท่าน
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีทุกอย่างอ่ะพี่ไม่เคยมองมองลบเลยนะถามว่าพี่พี่พอท่านท่านแจ้งไหมพี่ก็แจ้งพี่ก็ไม่ได้มีความความทุกข์เลยพี่รู้แล้วรู้ตั้งแต่ตอนมาแล้วแหละแต่พี่ก็ยังบอกกับน้องว่าถึงแม้พี่เองจะจะอยู่ยังไงเราไม่ได้มีความขัดแย้งพี่ก็พูดเสมอพี่รู้อยู่แล้วท่านนายกก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีคำสั่งนะก็ก็ยอมรับ ตามตามคำสั่งนายกพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้มีทุกข์ไม่ได้เดือดร้อนครับพี่เป็นผบตรก็คือเป็นผบตรถ้าท่านเห็นว่าพี่พี่พี่ บริหารงานไม่ผ่านหรือทำเพื่อให้ให้การ สืบสวนให้เป็นเป็นไปอย่างในในในคำสั่งอ่ะ ที่ที่อ่านคร่าวๆนะครับพี่ให้รีบให้ไปลงประจำวันไว้ก่อนให้ไปลงไว้ก่อนว่าก็เรื่องอะมันมีเหตุขัดแย้งกันเยอะ นะครับเราไม่สามารถที่จะบริหารให้ได้แล้วมันมันเป็นระดับสูงก็ให้ไปนู่นแล้วเดี๋ยวให้ท่าน รักษาการเข้ามาดูซึ่งไม่มีส่วนได้เสียคนคิดว่าพี่ กับพี่โจ๊กมีปัญหาจริงๆพี่ก็บอกตั้งแต่ทีแรกแล้วมันไม่เราไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกันเลยทุกอย่างก็เป็นไปเรื่องของของนั่นมา นั้นก็ก็ฝากน้องๆไม่มีอะไรพี่พี่พี่ไม่พี่ ไม่ไม่มีอะไรทำตามคำสั่งนายกอย่างเดียวนะครับก็ก็ว่ากันท่านสั่งยังไงก็ทำตามอย่างนั้นครับไม่ต้องห่วง
ในคำสั่งระบุถึงท่านว่าการบริหารราชการไม่เรียบร้อยหรือยังไง
ไม่ไม่เราก็เป็นเรื่องของการบริหารความขัดแย้งเพื่อเพื่อให้เกิดความการสอบสวนให้เป็นกับการยุติธรรมรวมทั้งหมดนะครับแค่นี้เองเพื่อเพื่อเพื่อให้ดูเป็นในภาพรวม นะครับก็ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ที่สำนักนายกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปไม่ต้องก็ก็ก็ยังเป็นผบตรอยู่ครับแต่ไปช่วยราชการที่นู่น
แต่ในส่วนวันพรุ่งนี้ท่านจะได้เข้าประชุมร่วมกับท่านนายกที่กรมตำรวจแปด
ไม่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 ได้ไม่ได้ร่วมนะครับพี่พรุ่งนี้พี่เข้าเวรราชองครักษ์สองวันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับแล้วก็ตามเสด็จไป ที่พิจิตรวันที่ยี่สิบสาม สามวันครับผมนี่ก็ทำหน้าที่ของการดูแลความถวายงานอยู่ต่อครับ
แต่ในหนังสือไม่ได้ระบุว่าเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งถึงได้มีการยกย้ายท่าน
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับไม่เกี่ยว
ครั้งแรกนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะท่านที่ย้ายผบกับรองผบพร้อม
พี่เนี่ยได้พักเนี่ยพี่สบายใจมากเลยนะพี่บอกเลยอย่างน้อยพี่ก็ได้พักสมองนะครับเมื่อพี่เบื่อหรือเรื่องเรื่องมองภาพของความขัดแย้งเราอยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อพี่บริพี่พี่พูดเสมอถ้าพี่บริหารงานไม่ผ่าน พี่ก็ต้องพิจารณาตัวเองใช่ไหมว่าจะต้องทุกข์อะไรอ่ะพี่เป็นผบมา
แต่ที่ผ่านมาท่านตั้งใจทำงานและผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้มันทำให้ท่านหวั่นไหวหรือน้อยใจ
ไม่ ไม่หวั่นไหวแล้วพี่ไม่ท้อไม่เหนื่อย
อา นี่นักข่าวนี่นะ โอ้โฮ นี่ชงหวานเจี๊ยบเลยนะ เออ เนี่ยท่านตั้งใจทำงานขนาดเนี้ย
ชื่นชมชื่นชมนักข่าวนะ
เหนื่อยไหมครับ
แหม
เหนื่อยไหมคนดี <chuckles>